สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่อง phonlawatchannel ครับ
Hello how are you?
อ่ามื้อนี้นะครับก็มา
ฝรั่งบอก
กินข้าวเช้าครับน้ำ
สี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ก็ยังบ่อาบแปรงแต่ฟันนะครับผม
มาถึงแล้ว
นะครับมื้อนี้ก็สิได้ลาบนะครับลาบงัว
มอบความรัก วันนี้เอาเพลงมามอบความรักทุกท่าน
แซ่บๆนะครับตอนเช้าสดๆนะครับ
กลัวจะจำไม่ได้ก็จะพามาท่องมกราคมภามีนาเมษา
มาฝากพี่น้องนะครับ ข้าวเช้านะครับ นะครับ
ลืมหรือยัง ยัง
เครื่องผักนี่โอเคเลยครับบ่ว่าจะเป็นมะเขือ
วันภาพยนตร์ครับผม
นะครับกะหล่ำหรือว่าจะเป็นใบ
ลุกกันหน่อย
พลูนะครับ พริกสดๆครับลาบงัวครับพี่น้อง บีขมๆครับ ข้าวเหนียวร้อนๆครับผม
ม้วนๆพี่น้อง
ครับ
ลุกลำหน่อยแน่
ก่อนอื่นนะครับเฮาก็ นะครับ ก่อนที่กินเฮาก็ตัดพยาธินิดนึงนะครับผม
ไป เขา เขาแต่ว่า ออกบ่ได้
เออก็ฝนแล้วดิ ถูกต้องแล้ว
ข้าวเหนียวร้อนๆครับพี่น้อง
ขอบคุณทุกสปอนเซอร์ครับไม่ว่าจะปุ๋ยเอฟอสปูนมาทูตราจอมยุทธ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมผู้ชายคำว่ามันครับผม
ตามด้วยผักครับ แซ่บดีครับพี่น้อง บีขมๆ
ฝรั่งบอกฟังไม่ออก
มาแล้วครับกินข้าวกันครับ ข้าวเช้าครับ ตื่นมาก็หาแนวกินครับแซ่บ นี่ก็เป็นบีนะครับผม บีขมๆครับข้ามเขาปั่นยังไงครับ บีบักพริก ใส่น้ำครับผม
มาพี่น้อง ม้วนๆแน่
อืม
กับใบชาพูครับ ใบชาพู กะหล่ำ บักเขือครับพี่น้อง
ท่องไปท่องไป
ตำแจ่วขมๆครับ
รู้แล้ว
มามกรา
อ่ะจริงจริงจริง ฮ่าฮ่า
มาครับเพื่อให้เราไม่ต้องกินกิน
เอาฮ่าหน่อยฮ่าหน่อยฮ่าหน่อย
ซื้อลาบงัวกินครับ แซ่บครับ นะครับอีกเจ้าโบครับผม
จวดจวดหน่อย วันนี้สุขสันต์วันเลยทุกท่านครับ
บาย
แฟนคลับทุกวัน และทุกท่านที่ฟัง
ครับ ทุกคนก็
โดยสปอนเซอร์ของเราครับ
ผมเชื่อว่า
เล็บสันนะเครื่องโปรเจคเตอร์เล็บสันประเทศไทยจำกัด
ทุกคนตอนนี้นะครับในช่วงโควิดนะครับเฮาก็
ไม่ว่ารุ่น
ดูแลของนะครับกักตัวอยู่ที่บ้านแต่ว่าเฮาก็
ซิ่ง ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมผู้ชายคำว่ามันสองเม็ดก่อนนอนมีจำหน่ายที่เซเว่นทั่วไปนะครับ
อ่าเป็นประเด็นก็คือ มันจะบ่ รายได้จะบ่เข้าทุกคนนะครับอันนี้เฮาก็ต้องทำใจนะครับ
บำรุงร่างกาย
แต่ว่าผมว่า
ส่วน ของผู้ชาย
นะครับในยุคเศรษฐกิจจังซี่นะครับพี่น้องประชาชนก็ดูแลเจ้าของให้ดีนะครับผม
เออค่ะ
เว้าไปแล้วก็ตำแจ่วครับพี่น้อง
เมษาพฤษภาเมถุนากรกฎา
บ่มีไผอยากเกิดบ่มีไผอยากเป็น แต่ออกกำลังกายซุมื้อนะครับผม โรคภัยไข้เจ็บนะครับไปตรวจโรคก็เป็นลบนะครับบ่ได้เป็นบวกเป็นโควิด
จำแล้วจำแล้วท่องจำแล้ว มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาเออ
บ่ได้เป็นโควิดเป็นหยังนะครับผม พากินข้าวต่อครับพี่น้อง เชื่อว่าทุกคนนะครับตนเป็นที่พึ่งของตนนะครับเฮาก็ ดูแลเจ้าของดีๆนะครับรักษาตัวเองดีๆนะครับ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกท่านนะครับขอทุกท่านสมหวังในด้านความรัก
พริกหรอ
สมหวังในเรื่องการงาน นะ
ผักหลายๆอย่าลืมนะครับฝากติดตามนะครับช่อง phonlawatchannel ครับ จังจะได้เงิน หาเงินไปนำกันนะครับพี่น้องเฮ็ดช่อง YouTube ครับ ให้พี่น้องกดติดตามนำนะครับทาง phonlawatchannel ครับ กด Subscribe นำนะครับ
เออ
กดถูกใจครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับ phonlawatchannel นะครับ ช่องนี้ช่องเดียวครับผม
เรียงชาบานนะ
ครับมื้อนี้ก็สวัสดีนะครับ
มา มาห้าห้าหน่อย